สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแชมป์จัดไป ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ปีที่แล้วเอิ้นเคยพาคุณผู้ชมไปเกาะติดขอบสนามการแข่งขันของเหล่านักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ระดับโลกอย่างงาน FameLab ถึงที่สหราชอาณาจักรมาแล้วนะคะ ซึ่งปีที่แล้วประเทศไทยเราก็ได้ส่งดร.ข้าวต้นสมบูรณ์ นักวิจัยจากไบโอเทคแชมป์ FameLab ประเทศไทยไปสู้ศึกในครั้งนั้น ถึงแม้ประเทศไทยจะไม่ได้แชมป์ FameLab International สองพันสิบหก แต่ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย หันมาสนใจด้านวิทยาศาสตร์กันเพิ่มมากขึ้น และยังมีแรงบันดาลใจให้เหล่าผู้ที่เรียนหรือว่าทำงานในสายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ คณิตศาสตร์และการแพทย์ หันมาเป็นนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์กันมากขึ้น และในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ FameLab ได้เดินหน้าค้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยอีกครั้งค่ะ เรามาอยู่กันที่งานการแข่งขันรอบ final หรือว่ารอบชิงชนะเลิศ FameLab ประเทศไทยค่ะ เวทีที่จะค้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งต่อระดับโลกนะคะ ซึ่งเวทีนี้ก็คือการแข่งขันการนำเสนอเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็น่าประทับใจใน สาม นาทีค่ะ เราได้ผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายมา สิบ ท่านแล้วนะคะและวันนี้ล่ะค่ะ เราจะได้ทราบกันว่าใครจะเป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็จะเป็นตัวแทนของเราที่จะไปแข่งต่อในเวที FameLab International ที่สหราชอาณาจักรค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขัน FameLab ระดับประเทศรอบชิงชนะเลิศนะคะ FameLab ก็คือการแข่งขันที่เฟ้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ ผ่านการเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้น่าประทับใจ เข้าใจง่ายภายใน สาม นาที และนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งขัน FameLab ระดับประเทศรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยภายในงานคุณแอนดรูว์ กลาส ผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทย ดร.กันทิมากุญชร ณ อยุธยา หัวหน้าคณะผู้บริหารร่วมด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน และดร.อัชกาศรีบุญเรือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาร่วมทำพิธีเปิด พร้อมร่วมชมการแข่งขัน FameLab รอบ final อย่างใกล้ชิดจนจบการแข่งขันเลยค่ะ เห็นเหล่านักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ในวันนี้แล้วท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
เรียนว่าภาคภูมิใจนะคะว่า น้องๆทั้งหลายเนี่ยทำได้ดีมากนะคะ สามารถที่จะสื่อสารให้คนที่ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้าใจได้เนี่ยนะคะได้ความรู้จาก วิทยากรที่มาจากประเทศอังกฤษด้วยนะคะอันนี้ก็นับว่าถือเป็นโอกาสที่ดีได้มีการเรียนรู้กันด้วยค่ะ
ในอนาคตท่านอยากเห็นเยาวชนไทยกับวิทยาศาสตร์ไปในทิศทางไหนคะ
จริงๆแล้วเนี่ยวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ของยากนะคะปีนี้เราได้ผู้ชนะในระดับโรงเรียน แล้วก็ในระดับมหาวิทยาลัยขึ้นไปเนี่ยมาจากขอนแก่นทั้งคู่เลยนะคะโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยให้ความใส่ใจให้ความสนใจนะครูอาจารย์สนับสนุนเต็มที่เนี่ยเข้ามาแสดงได้มาชนะ
ค่ะ
ประกวดได้ โดยไม่ยากเราก็จะได้เด็กที่เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นครูอาจารย์หรือมาเป็นนักวิจัย
และงานนี้ ดรเควนติน คูเปอร์ พิธีกรรายการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชื่อดังจาก บี บี ซี ที่ชาวอังกฤษคุ้นเคยกันดี บินตรงจากสหราชอาณาจักรมาเป็นพิธีกรให้งานนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ โดยการแข่งขัน FameLab นี้นอกจากผู้เข้าแข่งขันจะนำเรื่องราวด้านวิทยาศาสตร์มาบอกเล่าให้เข้าใจง่าย ยังต้องเตรียมข้อมูลเตรียมตัวมาให้แน่นและแม่นยำนะคะ เพราะมีคณะกรรมการถามคำถามอย่างเจาะลึกสดๆบนเวทีด้วย อาทิ ดรโอวรวรงค์รักเรืองเดช อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศไทย และอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณแอนดรูว์กลาส ผู้อำนวยการ British Council ประเทศไทย และเอิญเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการเฟ้นหาผู้ชนะ FameLab ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ถือได้ว่าเป็นงานหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าผู้เข้ารอบทั้ง สิบ คน สิบ สไตล์ นำเสนอ สิบ เรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ได้อย่างน่าประทับใจ ทั้งต่อกรรมการและต่อผู้ชมค่ะ จนในที่สุดเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึง เมื่อผู้ชนะนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ที่เราตามหาในปีนี้ก็คือ ว่าที่เภสัชกรจากรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่น คุณปริญญาขิมหนองจอก ที่ถ่ายทอดเรื่องราว Personalized Medicine The Future is Now รับรางวัลต่างๆ พร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปชิงแชมป์โลกอย่างสหราชอาณาจักรค่ะ
คือทุกวันเนี่ยครับที่เรามียายาใช้ทั่วไปเราจะใช้เหมือน concept แบบที่เราเรียกกันเขาเรียกว่า one size fit all ก็คือทำมาตัวหนึ่งให้กับทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับคนแบบมันแตกต่างกัน บางทีเขาศึกษายาตัวเนี้ยครับศึกษาในผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยแบบชาวยุโรปอะไรเงี้ยครับแต่พอมาใช้ในคนไทยจริงๆแบบอาจจะไม่ได้ผล เขาก็พบว่าปัญหาหนึ่งหลักๆของมันก็คือเป็นความแตกต่างของพันธุกรรมนะครับการใช้การรักษาแนวทางใหม่เนี่ยก็จะทำให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นคือในต่างประเทศนะครับมีการทำแล้วก็คือเอาข้อมูลของผู้ป่วยครับใส่เป็น คิว อาร์ code เลย แล้วพอเขาไปพบแพทย์ไปร้านยาอะไรเงี้ยครับเขาก็สแกน คิว อาร์ ตัวเนี้ยเขาเลือกยาที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็เป็นการสนับสนุนให้พัฒนาเรื่องนี้ให้มากขึ้นในประเทศเรานะครับก่อนจะเตรียมเรื่องเสร็จอุปกรณ์ก็เพิ่งเสร็จก่อนหน้ามาไม่นานอะไรเงี้ยพ่อแม่มาช่วยทำอุปกรณ์ด้วย <laughs> อันนี้เป็นเม็ดยาครับที่แบบมีเครื่องหมายด้วยว่าแบบ ใช้ได้ผลไม่ได้ผลอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่เขามาทำให้เลยที่ <laughs> เป็นแบบ ดี เอ็น เอ ที่เป็นแบบทำจากลวดแบบอย่างเงี้ยครับขอบคุณอาจารย์กับพ่อแม่มากนะครับฝากเชียร์กันด้วยนะครับเพราะว่าไปไปที่อังกฤษก็น่าจะท้าทายมากกว่านี้ขึ้นไปอีกเพราะว่าต้องไปเจอกับคู่แข่งที่มาจากหลายประเทศมากๆครับ
ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ดรสุธีรา รัตน์สิรินทรวุฒิ อาจารย์ฝ่ายวิจัยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองชนะเลิศอันดับสอง นางสาวกมลรัตน์คูบุปผา นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และรางวัล Popular Vote จากการโหวตโดยผู้ชมทางบ้าน ได้แก่นางสาวอรณีศรีชัยพล นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันเดียวกันนอกจากจะมีเวที FameLab สำหรับรุ่นพี่รุ่นใหญ่แล้วนะคะ ยังมีการแข่งขัน SchoolLab สำหรับน้องๆมัธยมด้วยค่ะ การแข่งขันก็คล้ายๆกันกับพี่ๆ FameLab ในแบบผู้ใหญ่ แต่ SchoolLab ไม่บังคับว่าต้องนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งผู้ชนะเลิศก็คือน้องธนพัฒน์ถนอมดำรงศักดิ์จากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ได้รางวัลพร้อมโอกาสในการตามติดรุ่นพี่ไปชมการแข่งขัน FameLab ที่สหราชอาณาจักรด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ แล้วก็ภูมิใจแทนจังหวัดมากๆเลยครับผม เหตุผลที่ผมเลือกเข้ามาประกวดในโครงการนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยชอบในการพูดแล้วก็ชอบในวิชาวิทยาศาสตร์ ผมเลยรู้สึกว่าอยากจะนำทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกัน เพื่อที่จะบอกเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ ให้คนทั่วไปได้รับรู้ครับ ถ้าถามผมว่าวิทยาศาสตร์สำคัญกับชีวิตผมขนาดไหนนะครับ ผมขอตอบเลยครับว่ามันสำคัญกับชีวิตผมมากๆ เพราะทุกๆอย่างในชีวิตประจำวันเนี่ยเกิดขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยครับ
อย่างเด็กไทยของเราใช่ไหมคะทุกคนเนี่ยก็จะได้รับการศึกษาจากโรงเรียนเป็นสถานที่แรกซึ่งการที่เด็กจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย เขาก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าเขาชอบเรียนหรือว่าไม่ชอบเรียนซึ่งการที่โรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่แรกในการให้การศึกษากับเด็กมันก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าเด็กเนี่ยเขาจะชอบวิทยาศาสตร์หรือว่าไม่ชอบก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนค่ะ
คือโรงเรียนเหมือนกับเป็นการสร้าง first impression ความประทับใจแรกของเด็กว่าจะมีความประทับใจยังไงกับวิทยาศาสตร์ในเรื่องนั้นๆนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเด็กประทับใจเขาก็จะเอาไปศึกษาต่อ แล้วก็ขยายผลความรู้ให้มันกว้างขึ้นได้ในอนาคต แต่ถ้าเขาไม่เกิดความประทับใจแล้วเขาก็คงไม่จับแล้วก็ไม่แตะมันอีกอะครับผม
แชมป์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นอกจากจะมาจากขอนแก่นเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันและเป็นแรงผลักดันที่ดี นั่นก็คือสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษา ทั้งสองคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้เราได้เห็นนักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาชาติของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมติดตามให้กำลังใจตัวแทนประเทศไทยที่จะไปแข่งต่อระดับโลก สวัสดีค่ะ